สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้อง ต้ม บ่แม่นต้ม นึ่งปลาข่อใหญ่ครับ เบิ่ง ตัวนี้ประมาณ 2 กิโลกว่าๆ พี่น้อง อันนี้เป็นแจ่วมะเขือเคือครับ นี่สูตรฝีมือพ่อดำตำเองครับ เป็นมะเขือเคือ เฮาจี่เฮาเผาครับ แล้วก็ใส่บักพริกผง หรือว่าบักพริกขั่วเนาะพี่น้องเนาะ เอาแซ่บๆ ครับมื้อนี้ นึ่งน้ำพอดี มีบักบวบหอมแน่ครับ แล้วก็ผักกะหล่ำแน่ โอ้ ฮ้อนๆ เลย มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ นึ่งปลาข่อใหญ่ เพิ่นดูดหนองสาพี่น้อง โอ้ย ข้าวก็ฮ้อนๆ มื้อนี้มากินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่าวระเบอบ่ได้มานำ โอ้ มา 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 แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ โอ้ย ต้มนึ่งปลาข่อใหญ่ ไส้ใหญ่ๆ เลยนะครับมื้อนี้ อันนี้กินซี้นมันก่อน โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ขาวเฮ็ดโอซัวอยู่ เนื้อหวาน ออกจากเตาใหม่ๆ ฮ้อนๆ ครับ นึ่งพร้อมกันเลย กะหล่ำ นึ่งสมุนไพร หัวสิงไค ใบมะกรูดครับ ใส่เข้าไป แจ่วมะเขือเคือ แซ่บๆ แบบบ่ต้องบอกไผ โอ้ย ผักกะหล่ำก็หวานหวานพี่น้องเอ้ย วันเสาร์บ่าวระเบอไปเที่ยว ข้าวก็ฮ้อน ปลาก็ฮ้อน มีแต่แนวฮ้อนๆ นี่ ปลาเพิ่นดูดนำหนองสาครับ บวบหอม มึง โอ้ย เนื้อมันแน่นเลยพี่น้อง เฮาจี่มันสิหอมเลยพี่น้อง มะเขือเขือ จี่ซะก่อนจั่งมาเฮ็ดแจ่ว คนถึงไข่ ฮอดไส้มันแล้วครับ มาเบิ่งไส้มันนำกัน น้ำก็พอดีเอาเจาะครับ ใบมะกรูดหอมๆ ใส่ ตัวใหญ่ ก้างที่บ่ค่อยหลายครับ เบิ่งหัวมัน ไข่อยู่บ่น้อ ยังบ่ทันฮอดไส้อยู่ครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆ ครับ นึ่งพร้อมกันจนเปื่อยบักบวบก็ได้ เบิ่ง โอ้ เบิ่งหนังท้องมันพี่น้อง โอ้ หนังท้องแหม แซ่บครับ วางนี้ ออกมันๆ จักหน่อย ขี้ขมปุยลุย ยังบ่เห็นไส้ปลาข่ออยู่ครับ โลด ย่านแต่มันบ่สุกพี่น้อง จนเปื่อย เบิ่ง แก้มใหญ่ๆ เลยนี่ พี่น้องเคยกินบ่ครับ แก้มปลาข่อ เนื้อมันสิมีความพิเศษคือมันสิแน่นครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแก้มปลาข่อใหญ่ น้ำนัวก็พอดีครับ แบบหอมใบมะกรูดสุดยอดเลยครับ ลืมนึ่งมะเขือใส่นำ คันใส่มะเขือแฮงแซ่บครับ เบิ่งซี้นมัน ใส่ 2 กิโลเนาะ มาสิกินเบิดพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ เอ้า เห็นไข่มันแล้วพี่น้อง เบิ่ง ไข่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก พุ้นนะ โอ้ ไข่พร้อม ไข่ปลาข่อ มาครับ ปลาสูบหนองยามนี้ พร้อมกำลังมันครับ บางคนเพิ่นบ่เคยกิน มันจะออกส้มจักหน่อย เสียงรถไถใหญ่ ส้มแล้วก็หอมมะเขือเครือ โอ้ย สุกจบเจือ ย่านแต่บ่สุกพี่น้องเอ้ย มันตัวใหญ่ นึ่งเหิงเติบ สิบ่ค่อยมีก้างครับ บ่ค่อยมีก้างเลย ใหญ่แฮง กินได้ก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย พอดีเอาไปสู่น้องวุ้นกับน้องวายกินอีกครับ <laughs> ตัวใหญ่ มันต้องได้กินนำกัน เอา แซ่บๆ ฝากต้อนพี่น้องเฮาครับ ปลาข่อใหญ่ ไซส์ 2 กิโล เบิ่งแต่หัวพี่น้อง <laughs> ว่ามันหัวงูเพิ่นว่า บ่แม่นครับ หัวปลาข่อใหญ่ 2 กิโลกว่า ปลาเพิ่นดูดหนองสาพี่น้องเอ้ย ยามนี้ ยามแลงเนาะ เพิ่นก็ไปหาหว่านแห ไปหาดูดหนองสา ได้มาเพิ่นก็เอามาขายพ่อดำครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ แซ่บๆ นัวๆ ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นั่น เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พ่อดำแม่นกครับ บ่าวระเบ้อ แต่ว่ามื้อนี้พ่อดำมาผู้เดียว เอา สำหรับมื้อนี้ครับ พี่น้องท่านใดต้องการ บ่ว่าสิเป็นน้องงัว บ่ว่าสิเป็นน้องควายเนาะครับเนาะ ทางช่องเฮาก็มีบริการให้พี่น้องเฮาครับ จัดส่งทั่วประเทศ ท่านใดสนใจครับ พิมพ์คำว่าสนใจมา เดี๋ยวน้องๆ แอดมินเพิ่นเลาะตอบให้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ